จงเลือกมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมจากนี้ไปนะคะ จนกว่าเราจะจากโลกใบนี้ไปทุกคนค่ะ เมื่อเราตระหนักรู้เก็ตเข้าใจแล้วว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตของเรา เราคือคนเลือก ฉะนั้นหยุดที่จะให้คนอื่นมาเลือกชีวิตให้กับเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ให้เราวิเคราะห์คิดทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง เลือกที่จะเป็นแบบไหน เริ่มต้นจากการที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีและมีความสุข เลือกที่จะมีความสุขก่อน เลือกที่จะคิดดี คิดในด้านบวก เพราะความคิดดีคิดบวกมันก็คือพลังงานที่จะทำให้เรามีพลังงานที่สูง เป็นพลังงานแห่งการสร้างชีวิตนั่นเองนะคะทุกคน ฉะนั้นหยุดที่จะให้คนอื่นเลือกชีวิตของเราได้แล้วค่ะ เราจงเลือกชีวิตด้วยตัวของเราเอง เพราะเรานะคะเกิดมาเพื่อสร้างความสุข เพื่อสร้างสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเท่านั้นคือนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ เมื่อทุกคนตระหนักรู้แล้วตัวตนเป็นใคร จงเลือกใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นนะคะ